วันหลังเจอหนัก นะครับเเขาเอาความจริงจากหลักฐานมาพูดนะนะครับเออสารเลวเอ้ยสมองสมองนะครับมีแต่นะครับขี้กินข้าวบ้างนะครับจริงๆนะครับพวกนี้ นะครับ นะครับทำไมนะครับพวกนี้นะนะถ้าถ้าเป็นยูยูทูบนะครับลุงมงคลไม่ว่านะครับอันนั้นเขาทำมาหากินนะครับถ้าเป็น YouTube พูดนะ นะครับว่าการแกล้งนี่นะนะครับอ่านี่มันเป็นการทำมาหากิน แต่ถ้าว่า เอฟ ซี เนี่ย เห็นไหม เอฟ ซี บอกว่ามีคนกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีจำเลยเนี่ยนะครับ เอฟ ซี พวกนี้สมองเพี้ยนนะครับ นะครับสมองเพี้ยนแล้วป่วยแล้วนะครับพวกนี้ป่วยป่วยในทางสมองแล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยกลั่นแกล้งนะครับเออว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยกลั่นแกล้งจำเลยเนี่ยนะครับเออเห็นไหมพิสูจน์หลักฐานกลั่นแกล้งจำเลยเจ้าหน้าที่ของรัฐกลั่นแกล้งจำเลยเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เหล่านี้นะครับป่วยทางสมองแล้วนะครับ นะครับป่วยทางสมองแล้วแต่ถ้าเป็น YouTube พูดเนี่ยนะครับอันนั้นนะคือเขาพูดเอาใจ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับต้องนะครับเออต้องศึกษานะครับเพราะ เอฟ ซี ไม่ศึกษาไง นะครับโดยเฉพาะนะครับโดยส่วนมากนะครับ เอฟ ซี นะครับฝั่งโน้นนะครับโดยส่วนมากก็เป็นเอ่อเป็นชาวเป็นชาวบ้านพื้นๆเนี่ยเป็นชาวบ้านพื้นๆซึ่งไม่มีการศึกษาใดๆทั้งสิ้น นะครับเหมือนเนี่ยเขาคือไม่ยอมศึกษาในด้านใดๆเลยนะครับเขาฟังอย่างเดียวฟังแล้วเอามาจำนะครับเห็นไหมล่ะเขาฟังในกลุ่มเขาเชื่อในกลุ่มเขาแล้วเขาเอามาฝังในสมองเขาว่าที่อ่าอยากให้บุตรฮีเนี่ยพูดมันเป็นความจริงนะอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมล่ะเออเขาก็พยายามพูดอยู่ตลอดว่าที่นิดเดียวเห็นไหมล่ะ นะครับว่าที่นิดเดียวเนี่ยกับมันอะไรกันนักกันหนาเห็นไหมล่ะถ้ายึดไปแล้วเนี่ยกับถ้าย้ายไปแล้วถามว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะเอาที่ตรงที่ยึดไปน่ะเอาไปทำอะไรนะครับจะมานอนเฝ้าไหมอยู่ไว้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมในความคิดเขาก็จะเป็นคนแบบนั้น นะครับเออ นะครับจริงๆนะครับ งั้นลองบ้าน เอฟ ซี นะคนมีที่สักสิบไร่ใช่ไหมเออถ้าชาวบ้านคนอื่นๆนะครับขอสักงานหนึ่งเนี่ยเพื่อเอาปลูกบ้านเห็นไหมนะเพื่อเอาไปปลูกบ้านเขาไปพอไปถึงเขาก็เอาเอาลวดหนามไปปัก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 แล้วก็กั้นนะครับแล้วเขาก็ปลูกบ้านในที่ของคุณเนี่ยถามว่าแล้วคุณจะชอบไหมนะครับเออนะครับโอ้นี่มันสวนของฉันนะนะครับคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไงนะครับโอ้ยคุณก็ไม่ได้เห็นทำหมดนี่นะครับคุณตัดตรงนั้นตรงนี้คุณไม่ตัดเลยมันรกรุงรังเห็นไหมล่ะคุณก็ทำไม่หมดฉันขออยู่นิดเดียวนะครับคุณมาบ่นอะไรนะครับนะเห็นไหมล่ะเห็นจริงๆนะครับ คุณก็ต้องเปรียบเทียบอย่างนี้กับตัวพวกคุณ นะครับเห็นไหมบางคนมีที่เป็นสิบไร่เนี่ย นะครับถามว่าคุณมีที่สิบไร่นะครับคุณนะครับถ้าชาวบ้านคนอื่นมาเอาไปสักงานหนึ่งเนี่ยสักสองงานเนี่ยคุณจะเดือดร้อนไหมนะครับเออไม่ต้องอ่ะสักงานอ่ะสักยี่สิบตารางวาเนี่ยอ่ะนะครับสักยี่สิบตารางวาเขาจะทำกระต๊อบหลังเล็กๆเนี่ย นะครับเขาจะขอแบ่งที่นะครับเขาเอารั้วปักเลยเนี่ยแบบนี้คุณจะพอใจไหมล่ะนะครับเออคุณจะไปบ่นให้เขานะเพราะคุณมีที่เป็นสิบสิบไร่อยู่แล้ว นะครับเออคุณก็แต่กชาตินี้ทั้งชาติเห็นไหมคุณอายุแปดสิบกว่าแล้วเห็นไหมมองเห็นแล้วก็เกินที่คุณก็ใช้ไม่หมดนะคนอื่นเขามาปักที่แบบเนี้ย นะครับถามว่าผิดไหมนะครับมันผิดหมดนะครับมันเป็นหลักเกณฑ์เดียวกันไงกฎหมายเดียวกันนะครับ นะครับมันเป็นกฎหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเออ เอฟ ซี นะครับฝั่งพ่อมหาจำเลยนะนะครับก็ต้องนะครับคิดพิจารณาบ้างนะครับอันนี้มันเป็นที่หลวงถึงแม้มันจะเป็นน้อยนิดนะครับน้อยนิดแต่มันเป็นที่ของหลวงนะครับมันเป็นกฎหมายเขาตั้งไว้นะครับกฎหมายเขาตั้งไว้แล้วเจ้าหน้าที่นะครับปัจจุบันที่เขาดูแลพื้นที่ป่าไม้นั่นน่ะมึงอย่ามาแย่นะครับเป็นสมาชิกเดือนที่สามนะว้าอยากอวดด้วยนะครับว่าอ่าอ่า นะครับขอบคุณมากนะครับนะเนี่ยนะเห็นไหมล่ะ นี่แหละครับเพื่อเป็นฐานบรรทัดบรรทัดฐานเดียวกันนะครับเห็นไหม มัน เป็นบรรทัดฐานเดียวนะครับเหมือนที่ของคุณนะครับเหมือนที่ของคุณมันเป็นกฎหมายนะครับเพราะเจ้าหน้าที่เขาก็เหล่านี้ท่านก็ไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้พวกนี้นะเขาก็ไม่ได้ทำกฎเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาก็ไม่ได้ออกกฎหมายเองนะครับ กฎหมายนี่มันออกมาเมื่อเจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้ว นะครับเขาออกกฎกันมาว่าอย่างนี้ นะครับเป็นที่ของป่าไม้เนี่ยนะครับจะทำอะไรต้องไปขออนุญาตเขาก่อน ถ้าเขาอนุญาตให้คุณก็ทำตามถ้าเขาไม่อนุญาตคุณอย่าไปแตะ ในยินบ่หูเนี่ย ดีดหูเลยนะครับ